สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ถ้าให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเลยค่ะมาค่ะวันนี้วันพระด้วยนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนะคะวันดีๆนะคะถ้าใครตื่นเช้าก่อนไปทำงานใส่บาตรด้วยก็ได้นะคะเราเลยตั้งชื่อ random ว่าดวงชะตาเหมือนต้องคำสาปของคุณดวงชะตาเหมือนต้องคำสาปของคุณณตอนนี้เวลานี้จะได้หลุดพ้นออกจากคำสาปหรือยังคะดวงชะตาของคุณหรืออุปสรรคที่มันหนักหนาสาหัสณตอนนี้นะคะพร้อมที่จะพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนหรือยังคะนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะมาค่ะนี่คือดวงชะตาของคุณเหมือนต้องคำสาปคำสาปแช่งจากใครบางคนนับจากนี้จะมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้อีกสักครั้งไหมมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณได้สิคะได้สิคะชีวิตมันกำลังจะเริ่มใหม่นะคะชีวิตของคุณ นับจากนี้นี่คือ The Moon ค่ะคุณจะคุณไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะชีวิตที่ต้องคำสาปนับจากนี้จะไม่ต้องคำสาปอีกต่อไปแล้วค่ะทำไมเหรอคะนี่ค่ะนะคะความสำเร็จของคุณที่กำลังจะได้มานะคะไร่นาส่วนผสมของคุณถ้าใครเป็นชาวไร่ชาวนาราษฎรฝนกำลังตกนะคะชีวิตของคุณ ผลหมากรากไม้กำลังจะเจริญเติบโตกำลังจะงอกงามเหมือนชีวิตของคุณนะตอนนี้การเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีเจ็ด Seven of นะคะ Seven of Pentacles นั่นเจ็ดเหรียญนั่นเองนะคะอุปสรรคปัญหาดวงชะตาเหมือนต้องคำสาปนับจากนี้จะไม่ต้องคำสาปอีกต่อไปแล้วจะมองเห็นช่องทางทางด้านการทำมาหากินคุณจะเห็นช่องทางนะคะเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามาคุณจะมีเงินเก็บเงินออมมันถึงฤดูของคุณแล้วแล้วยังไงต่อคะนับจากนี้นะคะชีวิตของคุณจะเดินทางไปอย่างไรจะมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้ไหมเมื่อเมื่อพ้นจากคำสาปแช่งเมื่อดีขึ้นไหมคะมาค่ะ ห้าเหรียญ ตัวตนของคุณนะคะนะคะสถานะนะคะคุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนคุณจะมีเงินเก็บเงินออมนะคะนับจากนี้ชีวิตคุณจะไม่มัวหม่นไม่มัวหมองอีกต่อไปนั่นเองนะคะนี่คือห้าเหรียญค่ะตัวตนของคุณณขณะนี้นะคะสถานะการเงินกลืนไม่ได้คายไม่ออกไม่กล้าไปหยิบยืมใครนะคะใช้พอมีเท่านั้นนะคะไม่ต้องไปหยิบยืมใครค่ะเพราะโอกาสของคุณกำลังจะเปิดแล้วนั่นเองเย็นให้พอรอให้เป็นนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเห็นไหมคะนะคะสถานะการเงินของคุณคุณกำลังจะถูกปลดปล่อยออกจากความขาดแคลนคุณจะหลุดพ้นต้องคำสาปที่คุณเจออุปสรรคปัญหาครั้งนี้เหมือนคุณต้องมนเหมือนคุณโดนคำสาปนะคะคำสาปในเรื่องขาดแคลนในเรื่องอุปสรรคปัญหาเศรษฐกิจซบเซาแต่ชีวิตของคุณโอ้โหจากหน้าไม่ถึงหลังเลยใช่ไหมคะนับจากนี้คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะนี่คืออะไรคะสามถ้วยวาสนามาถึงคุณแล้วคุณเตรียมตัวได้หลุดพ้นเฉลิมฉลองอะไรไหมหมอเฉลิมฉลองคุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนไหมคะคุณไม่ดีใจเหรอคะนะคะเนี่ยค่ะบางคนจะได้ไปงานแต่งจะได้ไปงานรื่นเริงสังสรรค์โอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเฉลิมฉลองที่คุณไม่ต้องคำสาปนะคะคำสาปนี้อาจจะเป็นคำสาปแช่งนะคะของเจ้ากรรมนายเวรหรือใครบางคนที่เขาแช่งคุณไว้หรือคุณไปทำเขาไว้แล้วผลกรรมนั้นมาสนองตัวคุณเองนั่นเองค่ะแล้วนับจากนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกค่ะ ความท้าทายใหม่ๆลุกขึ้นนะคะคุณจะได้เจอความท้าทายใหม่ๆงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆนะคะเป็นสิ่งที่ท้าทายนับจากนี้ให้คุณลุกขึ้นสู้นะคะเหมือนผู้ยิ่งใหญ่อีกครั้งนั่นเองนะคะความสามารถของคุณมีล้นเหลือ จำไว้นะคะเมื่อเราเจออะไรที่มันเป็นทางตันหรือมันเจออุปสรรคปัญหาที่มันปลดล็อกไม่ได้ให้คุณลุกขึ้นมานะคะโต้ท้าลมแล้วลมมันพัดลมแรงๆคุณเดินท้าลมคุณรู้สึกยังไงคะคุณต้องไปให้ถึงที่สุดเพราะอะไรคุณกลัวว่าฝนจะตกก่อนนั่นเองจริงไหมคะเพราะฉะนั้นแบบนั้นแหละค่ะนะคะสู้ก้าวขึ้นไปคุณคิดว่าคุณแน่ไหมคะคุณก้าวข้ามจากความขาดแคลนคุณมีเหลือกินเหลือใช้อีกไม่นานนั่นเองนะคะนี่คือเจ็ดไม้เท้าค่ะนะคะการงานธุรกิจใหม่ๆให้คุณลุกขึ้นมาอย่ายอมแพ้กับโชคชะตาเมื่อไหร่ที่คุณเป็นนักสู้เมื่อนั้นจักรวาลหรือโลกจะเหวี่ยงความสุขมาให้คุณจำไว้นะคะเมื่อไหร่คุณลุกได้เร็วเมื่อนั้นคำสาปอะไรเวทมนต์อะไรจะไม่มีสำหรับคุณอีกต่อไปต่อค่ะ ทุกคนบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ได้ดังใจคุณหรอกค่ะนะคะเย็นให้พอรอให้เป็นถึงเวลาเก็บเกี่ยวมันก็จะถึงเวลาคุณนะคะณช่วงเวลานี้สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะแค่คุณรู้จักนะคะช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวเท่านั้นเองค่ะถ้าคุณอยากอยากกินกล้วยนะคะคุณก็ต้องรอให้กล้วยผลสุดสุกมีผลสุกจริงไหมคะคุณจะทานกล้วยดิบก็คงเป็นไปไม่ได้นั่นแหละค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเจอนะคะความท้าทายแล้วก็รู้จักรอนั่นเองนะคะบางสิ่งบางอย่างเราจะให้ทันใจเราก็ไม่มีขนาดเราไปอ่า ใช้บริการนะคะในสถานที่แห่งรัฐไม่เป็นว่าจะเป็นอะไรก็ตาม คุณก็ต้องรอนั่นเองนะคะ นี่ก็เหมือนกันชีวิตคนเราเขาเรียกว่าจังหวะชีวิตนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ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 คุณได้หลุดพ้นคุณหมดคำสาป นะคะปวงชนที่เคยแช่งคุณไว้นะคะชีวิตคุณเหมือนต้องคำสาปเราบอกเลยว่าเย็นให้พอ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเย็นให้พอรอให้เป็นคุณต้องมีความหนักแน่นและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณเองเมื่อคุณลุกขึ้นสู้เมื่อไหร่เมื่อนั้นโชคชะตาจะเข้าข้างคุณนะคะคุณอย่าอ่อมคุณอย่ายมนะคะให้เข้าใจว่าจังหวะเวลาอ๋อเราได้เรียนรู้แล้วนะว่าความขาดแคลนเป็นยังไงแล้วลุกขึ้นสู้เมื่อนั้นชะตาจะเหวี่ยงกลับเข้ามาหาคุณนี่คืออะไรคะนี่คือราชินีถือเหรียญถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณมีปัญหาครอบครัวเงินชักหน้าไม่ถึงหลังหรือปัญหาอะไรก็ตามแต่นับจากนี้คุณจะก้าวไปสู่บัลลังก์ตั่งทองของคุณอีกครั้งคุณเป็นแม่ที่ดีคุณเป็นภรรยาที่ดีคุณเป็นหัวหน้างานที่ดีคุณเป็นนักธุรกิจที่ดีคุณเป็นแม่บ้านที่ดีนั่นเองนะคะไม่ว่าคุณอยู่สถานะไหนนับจากนี้ชีวิตของคุณ สถานะการเงินของคุณจะไม่มีคำว่าสั่นคลอนอีกต่อไปเพราะอะไรคะเพราะการเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามานั่นเองนะคะทุกคนต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนี่คืออะไรคะนี่คือราชาถือดาบ นะคะความเด็ดเดี่ยวความมุ่งมั่นความทะเยอทะยานของคุณบารมีของคุณมาแล้วเมื่อคุณลุกขึ้นสู้มีเหรอคะอุปสรรคปัญหาจะไม่กล้าถอยไปจากคุณเหมือนคุณเจอศัตรูถ้าคุณแน่วแน่คุณเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณนะคะแม้คุณจะมีคนน้อยกว่าศัตรูก็ตามเห็นไหมคะกองทัพโจโฉมีคนแค่ ห้าพัน คนนะคะไปสู้รบกับต้วนเสี้ยวต้วนเสี้ยวมี ห้าแสน คนสุดท้ายด้วยความมุ่งมั่นโจโฉเขาเงียบแล้วเขาเขาเงียบแสดงว่าเขาชนะ เขาแสดงศักยภาพว่าถึงคนเขาจะน้อยแต่เขาก็ชนะแล้วสร้างความมั่นใจความฮึกเหิมให้กับลูกน้องลูกน้องก็เชื่อมั่นว่าเขาจะชนะเห็นไหมคะสุดท้ายเขาก็ชนะคนน้อยไม่เป็นไรค่ะแต่ความมุ่งมั่นชนะทุกคนนั่นเองค่ะทุกคนค่ะนี่คือบารมีของคุณมาถึงแล้วเมื่อคุณลุกขึ้นสู้สิ่ง สิ่งที่ปรารถนาสิ่งใดที่เข้ามานะคะนับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆนั่นเองค่ะดวงชะตาคุณเปิดนะคะเหมือนนับตอนนี้ไม่มีคำสาปใดๆที่จะมาปิดกั้นโอกาสวาสนาของคุณอีกแล้วนั่นเองต่อค่ะ เดินออกมาค่ะ ถ้าจุดไหนมันทำให้คุณไม่มีความสุข ถามว่าตรงนี้มีความสุขไหม มันก็มี แต่มันมีความสุขไม่เต็มที่ คุณกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ หางานใหม่ๆให้กับตัวเอง หาความสุขใหม่ๆให้กับตัวเอง คุณไม่รอให้ใครมาหยิบยื่นโอกาสนั้นให้ แต่คุณจะเลือกเดินทางเดินของคุณเองนั่นเองนี่ค่ะ นี่คือแปดถ้วยค่ะแปดถ้วยคือการหาโอกาสให้ตัวเอง และคุณได้เจอโอกาสนั้นแล้ว คุณไม่ยอมให้โชคชะตามาบังคับดวงชะตาให้ของคุณให้อยู่กับความอ่อมความยมและความขาดแคลนหรอกค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับเมื่อคุณก้าวขาออกมา ออกหลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาด้วยตัวคุณเอง คุณจงชื่นชมตัวคุณนะคะ เพราะนับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ ทุกคนอย่าใจร้อนนะคะ บางคนที่คุณกำลังอ่อมกำลังยมเนี่ย อุปสรรคปัญหามีไว้พุ่งชน ขอแค่คุณอย่าใจร้อนเท่านั้นเองนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าเป็นคุณแม่นะคะ ลูกของคุณ คุณคิดว่าลูกคุณไม่มีศักยภาพ ลูกคุณมีศักยภาพค่ะ แต่ยังไม่ถึงจังหวะเวลาของเขาเท่านั้นเองค่ะ นับจากนี้ครอบครัวของคุณจงเชื่อมั่น และมั่นใจว่าครอบครัวของคุณจะเดินทางไปสู่ในความสุขแน่นอนค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ความสุขจะเป็นของคุณนะคะ นี่ค่ะ คุณเก่งมากแค่ไหนจงชื่นชมตัวเอง คุณอยู่บนหลังหมีได้นะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณมีความสามารถ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กนะคะ คุณมีความสามารถ แล้วคุณก็เป็นคนฉลาดมาก ผู้ใหญ่เนี่ยคุณเข้าหาผู้ใหญ่เลยค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือนะ แล้วเขาจะให้ความคิดหรือเขาจะให้ข้อคิดดีๆสำหรับคุณ แล้วเขาจะเปิดทางโอกาสให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตคุณ เข้ามาในครอบครัวคุณนั่นเองนะคะ บางคนนะคะ คุณรู้สึกว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ คุณก็เข้าหาผู้ใหญ่เท่านั้นค่ะ แล้วบางคนนะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วนะคะ นับจากนี้ที่ผ่านมาคุณเจ๋งแค่ไหน ลองมองหาโอกาสให้กับตัวเอง ลองย้อนกลับไปดูว่าคุณเหนือกว่าใครหลายๆคน เหนือสำหรับคุณ ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เหนือกว่า และไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่า ให้เปรียบเทียบกับตัวเองนะคะ ที่อดีตที่ผ่านมาคุณเจ๋งแค่ไหน แค่นี้คุณต้องผ่านไปได้ พูดกับตัวเองแบบนี้ค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ถ้า นะคะ บางคนนะคะ นี่คือลูกของคุณจะกลับมาน่ารักอีกครั้ง ถ้าคุณมีความเป็นกังวลกับลูกของคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นคุณแม่ แต่ถ้าไม่ใช่คุณแม่ ถ้าเป็นคนโสด ความรักรักครั้งใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้ง เป็นรักต่างวัย คุณจะได้กลับไปสถานที่เดิมๆ กลับมามีความสุขเดิมๆนะคะ กลับมามีความสุขที่ดีขึ้นนั่นเอง ไม่ใช่ความสุขเดิมๆนะคะ กลับมามีความสุขอย่างเช่น คุณมีช่วงเวลาแห่งการมีความสุขของคุณเป็นแบบไหน ช่วงเวลาแห่งนั้นจะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งนั่นเอง บางคนลูกหนี้จะเอาเงินมาให้นั่นเองนะคะ รักครั้งใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะ สำหรับคนที่นะคะ ดวงชะตาได้ ต้องคำสาปได้ปลดล็อกคำสาปแช่งออกจากตัวคุณแล้วนั่นเองค่ะ งานนะคะ Ten of Wands นะคะ ระวังงานหนักนะคะ งานหนักเนี่ยให้คุณรู้ว่าคุณมีหน้าที่อะไร ถ้าคุณเจองานหนักอย่าแบกภาระงานไว้อยู่กับตัวเองคนเดียว ตัวเองรู้ว่าคุณเก่ง รู้ว่าคุณมีความสามารถ แต่อย่าแบกงานไว้กับคนเดียว และอย่าเอางานมาทำไว้ที่บ้านนะคะ นี่คืออะไรคะ Ten of นะคะ Ten of Wands นั่นเองนะคะ งานคุณจะหนักมากขึ้น ถ้างานหนักมากขึ้นจงแบ่งคนให้ถูกกับงานนะคะ อะไรที่เราทำ ถ้าทำคนเดียวมันอาจไม่สวย แต่ถ้าทำหลายๆคนมันจะสวยมากกว่านะคะ ทุกคนคะ จำไว้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีคนเข้ามาร่วมมือ ถ้าธุรกิจมีหนึ่งคน มันก็หนึ่งสมองนะคะ มันก็จะไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าธุรกิจบางธุรกิจเห็นไหมคะ ทำไมเขาถึงมีรูปแบบห้างหุ้นส่วน รูปแบบบริษัท รูปแบบมหาชน เพราะการมีคนหลายๆคนเข้ามาช่วยเนี่ย มันจะทำให้งานนะดูดูมีศักยภาพมากขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคน ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ The High Priestess ถ้าบางสิ่งบางอย่างมันทำให้คุณอ่อมคุณยมนะคะ คุณเป็นคนที่เข้าใจตัวเอง คุณเป็นคนที่โอ้โหนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนี่นะ คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ช่วยเหลือทั้งด้านการงาน การเงิน การเจรจา ให้ข้อคิดที่ปรึกษาที่ดี แต่ตัวเองอะนะคะ เอาตัวไม่รอดนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ แต่คุณเป็นคนสวยนะคะ แล้วที่สำคัญนะ คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอกค่ะ ถึงบางจังหวะคุณจะเจอนะคะ เหตุการณ์บางเหตุการณ์ก็ตามต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 โอกาสใหม่ๆนะคะ โอกาสใหม่ๆ ตำแหน่งงานใหม่ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานะคะ ถ้าใคร คุณพ่อหรือคุณแม่ที่มีลูกนะคะ ลูกไปสอบ ลูกก็จะสอบติดนั่นเองนะคะ หรือถ้าคุณไปสอบติด คุณ คุณเป็นคนโสด คุณไปสอบ คุณก็จะสอบติดนั่นเองนะคะ พลังของคุณ ความสามารถบวกกับความสามารถของคุณ นับจากนี้สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนั่นเอง นี่คือธุรกิจใหม่งานใหม่ๆ หนึ่งไม้เท้าความสำเร็จในด้านการงาน คุณจะมีโอกาสได้จับงานใหม่ๆ งานที่มันท้าทายนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้ถ้าใครยังโสด คุณจะเจอคู่รัก คุณจะเจอคู่ soulmate Two of Cups แต่ถ้าใครที่มีครอบครัวแล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ฤดูแห่งความเหน็บหนาว ฤดูแห่งหิมะตกได้ผ่านพ้นไปแล้ว มีแต่ฤดูเก็บเกี่ยวความชุ่มฉ่ำในชีวิต เหมือนฤดูฝนที่มีแต่ความเจริญที่มีแต่ความเจริญงอกงามเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ นี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณต่อค่ะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ นับจากสาธุ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ นี่คือครอบครัวของคุณ ครอบครัวใหญ่ ถ้าใครเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ หรือครอบครัวเล็กก็ตาม คุณจะมีความสุขเล็ก คุณจะมีเบบี คุณเห็นไหมคะ นี่คือนะคะ คุณจะเจอคู่รักคู่ที่ใช่ ครอบครัวของคุณจะมีความสุข และนี่ถ้าใครแต่งงานแล้ว คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ จะมีเบบีนั่นเอง เป็นครอบครัวใหญ่ คุณจะมีสิ่งที่คุณปรารถนา คุณปรารถนาบ้าน คุณจะได้บ้าน คุณจะปรารถนาให้ครอบครัวของคุณกลับมามีความสุขอีกครั้ง คุณก็จะมีความสุข เพราะนี่คือสิบถ้วยนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะนะคะ ชะตาชีวิตของคุณไม่โดนดองอีกแล้วนั่นเองนะคะ ชะตาชีวิตของคุณไม่โดนต้องคำสาปอีกต่อไปแล้ว จะมีแต่ความสุขเข้ามาในครอบครัวของคุณ ดังราวปาฏิหาริย์และจะเกิดอะไรขึ้นอีกคะ นับจากนี้ งานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะคะ นี่คือ Two Two of Wands นะคะ ธุรกิจใหม่ๆ คุณจะได้ลงมือลงแรงทำงานอย่างเต็มที่ในธุรกิจใหม่ๆ คุณจะได้รับข่าวสารใหม่ๆ คุณไม่ได้ทำงานเดียวนะคะ เราบอกเลยงานนับจากนี้จะเป็นงานที่สองเข้ามาด้วย เป็นงานโลกออนไลน์ หรืองานที่สองด้วยก็ได้นั่นเอง งานอะไรก็ตามนะคะ แล้วจะทำให้คุณมีแต่ความสุขเข้ามาในชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณจะได้รับ งานใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้และสถานะการเงินคุณไม่มีทางขาดแคลนแน่นอนค่ะ คุณจะมีเงินเก็บเงินออม คุณจะรักและหวงแหนเงินมากขึ้น เงินจะหลั่งไหลเข้ามาจนคุณรู้จักเก็บ นี่แหละค่ะ ผลของความขาดแคลน ความไม่มีเงิน มันจะทำให้คุณรักและหวงแหนมากขึ้นนะคะ คุณโนสนโนแคร์นะคะ คุณอยากซื้อนู่นซื้อนี่แต่ก่อนคุณโอ้ซื้อนู่นซื้อนี่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแต่คุณได้เรียนรู้ความขาดแคลนแล้วคุณจะรู้จักเก็บรู้จักออมมากขึ้นนั่นเองนะคะสิ่งไหนไม่สมควรใช้คุณก็จะเข้าใจมากขึ้นคุณจะจดรายรับรายจ่ายนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะความสามารถของคุณบทเรียนของคุณที่คุณจะได้รับต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ Temperance นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปสู่ตำแหน่งใหม่ๆการงานของคุณนะคะถ้าเป็นเรื่องการงานเราบอกเลยว่าคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องการงานและสภาวะอารมณ์คุณจะมีความสุขมากขึ้นแม่หมอบอกเลยว่าคุณมีความสุขมากขึ้นแน่นอนค่ะนะคะเราบอกเลยทั้งปีนะคะยิ่งคุณเข้ามาติดตามแม่หมอคุณจะได้พลังงานบวกๆเมื่อพลังงานบวกอยู่ในตัวคุณสิ่งดีๆก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินต่อให้คุณขาดแคลนขนาดไหนนะเราบอกเลยเรา confirm ล้านเปอร์เซ็นต์เมื่อคุณได้รับพลังงานบวกจากเราไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนก็ตามชีวิตคุณเหมือนดึงดูดเงินเข้ามาเหมือนดึงดูดความสุขเข้ามาเพราะอะไรคะเพราะเราเก็บสถิติหลายคนแล้วนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรักใหม่ถ้าเป็นคนโสดคุณได้เจอรักใหม่แน่นอนค่ะธุรกิจใหม่นะคะธุรกิจใหม่รักใหม่ความสุขครั้งใหม่เกิดขึ้นนี่คือ The Star นะคะผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่สวยและ perfect ฐานะการเงินการงานธุรกิจมั่นคงแต่ถ้าผู้หญิงนะคะคุณจะเจอผู้ชายที่นะคะเป็นคนที่สู้งานสู้การนะคะเป็นคนมั่งคั่งเป็นคนร่ำรวยมีฐานะสู้ตั้งแต่เด็กแล้วเป็นคนที่มีความพยายามหาเงินนะคะเข้ามาสู่ครอบครัวของตัวเองตั้งแต่เด็กแล้วนั่นเองนะคะและเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเขามีอำนาจวาสนาบารมีนั่นเองนะคะแล้วธุรกิจถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่นะคะ คุณกำลังลงมือลงแรงทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างอยู่ธุรกิจนั้นจะประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณจะได้รับต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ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 เราบอกแล้วไงเราบอกแล้วสาธุสาธุสาธุเราบอกแล้วไงเตรียมตัวค่ะเตรียมตัวค่ะเราบอกแล้วไงว่าถึงเวลาถึงเวลาที่คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนคุณไม่ได้ต้องคำสาปไม่ได้ต้องคาถาเวทมนต์ไม่ได้ต้องคำสาปแช่งของใครอีกต่อไปแล้วนะคะคุณถูกถอนคำสาปแล้วนี่ค่ะถูกถอนคำสาปไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและนี่คือ ขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือหนึ่งเหรียญโชคลาภนะคะอีกไม่นานนะคะเย็นให้พอรอให้เป็นนานไหมคะแม่หมอนะคะไม่นานค่ะนะคะเมื่อไหร่ที่พลังงานคุณมีพลังงานที่ดีๆวันนี้คุณอาจจะได้เลยก็ได้นั่นเองนี่คือโชคลาภแบบฟุกผลของไพ่นี้จะเกิดขึ้นเจ็ดวันสิบสี่วันยี่สิบเอ็ดวัน เร็วสุดก็คือสามวันนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้เร็วมากค่ะนะคะเราบอกไว้เลยว่าเร็วนะคะคุณจะมีโชคมีลาภนะคะแล้วมีทั้งปีแล้วมีทั้งสอง ห้าสิบแปดวันนี้นะคะภายในสองเดือนนี้คุณจะมีโชคมีลาภเข้ามาตลอดเวลาปัญหาเรื่องการงานจะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องการงานในสถานที่ทำงานให้ท่องคาถาหลวงปู่มั่นตลอดทั้งสองเดือนนี้ปัจจมาเลชิโนนาโทปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตยิเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังแล้วก็ทำบุญนะคะยิ่งวันนี้ นะคะถ้าคุณมีปัญหาเรื่องงานยิ่งวันนี้นะคุณทำบุญเกี่ยวใส่ข้าวโพดไปใส่มันใส่ข้าวโพดไปนะคะทำบุญนะคะหรือว่าชำระหนี้สงฆ์คุณจะไม่มีหนี้คุณจะไม่มีสินนั่นเองนะคะแต่คุณจะต้องไปทำเองนะคะนะคะเตรียมเงินสักเก้าบาทเอาเก้าบาทพอค่ะนะคะเก้าบาทห้ามเกินเก้าบาทนะคะชำระหนี้สงฆ์ซะนะคะชีวิตของคุณจะได้ปลดล็อกหนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้มีแต่ความก้าวหน้าเข้ามาแล้วโชคจะวิ่งหาคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะโชควิ่งหาไม่พอแล้วการงานจะวิ่งหาคุณด้วยธุรกิจการงานคุณจะมีความมั่นคงคุณจะไม่อ่อมคุณจะไม่ยมบางคนจะได้งานใหม่คุณได้เดินออกมาจากสิ่งที่มันไม่ใช่ของคุณเรียบร้อยแล้วนับจากนี้มันจะเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับคุณนะคะทางเลือกใหม่ทางเลือกที่สามทางเลือกที่สองโอกาสใหม่ๆของคุณได้เกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะคะมันถึงเวลาของคุณจะได้เก็บเกี่ยวความสุขความอุดมสมบูรณ์ในการเงินของคุณเนี่ยค่ะคุณจะมีเงินเก็บเงินออมนะคะคุณจะมีเงินเก็บเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเพราะว่าคุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนแล้วโชคลาภกำลังจะเข้ามาหาคุณอะไรที่มันเป็นสิ่งไม่ดีอะไรที่ไม่ใช่ของคุณมันก็ไม่ใช่ของคุณนะคะนับจากนี้ครอบครัวของคุณจะมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะไพ่ร้ายไพ่ร้ายร้ายสุดเหรอคะ ไพ่ร้ายสุดไม่มีนะคะทุกคนนะคะไม่มีไพ่ร้ายสุดมีแค่ความเป็นกังวลแล้วคุณทำงานหนักเท่านั้นนับจากนี้คุณจะไม่ทำงานหนักอีกต่อไปแล้วถ้าคุณออกจากงานนะคะหมด passion กับบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้ไว้ว่าคุณจะได้งานใหม่หรือว่าคุณหมด passion กับธุรกิจของคุณคุณออกมาทำธุรกิจคุณก็จะธุรกิจของคุณก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะแต่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องลูกนะคะชีวิตครอบครัวคุณจะกลับมามีความสุขคุณได้เจอรักครั้งใหม่แน่นอนค่ะ Lucky in Love and Lucky in Game ดวงชะตาคุณไม่ได้ต้องคำสาปอีกต่อไปแล้วนั่นเองณในเวลานี้ดวงคุณเปิดแล้วนั่นเองนะคะเพราะอะไรคะ เพราะดาวเกตมาหนุนยิ่งคุณศรัทธาคาถานะคะบทสวดคาถาไหนให้คุณสวดได้เลยแล้วนั่นแหละค่ะจะนำพาให้ชีวิตคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองคุณไปตามลัคนาราศีที่แม่หมอโพสต์เรื่องดาวเกตนะคะ แต่ละลัคนาราศีจะมีโชคแตกต่างกัน มีโชคลาภหมดทุกคนนะคะ แต่ว่าจะใช้บทนะคะ บทสวดมนต์แตกต่างกันนั่นเองนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเช้านี้วันนี้อย่าลืมถ้ามีปัญหาในเรื่องการงาน อย่าลืมแผ่บุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบ นะคะ เจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบเพื่อนร่วมงานหรือองค์กรนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องงานนะ แล้วการงานของคุณเทวดาในสถานที่ทำงานนะคะ จะเอ็นดูจะให้โชคให้ลาภคุณนั่นเองนะคะ คุณจะไม่มีความขาดแคลนอีกต่อไปนั่นเองนะคะ และเทวดาบ้านก็ให้ด้วยนั่นเอง วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ